คือมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย
วันนี้เป็นวันที่ 5 มกราคม
ข้อดีคือว่าเราได้รู้ใช่ไหม
พุทธศักราช
พุทธศักราช 2552
ว่าสถานที่เราไปอยู่
2552 ขณะนี้เราอยู่บนทางด่วน
ข้อเสียคือว่าถ้าเกิดสงครามโลกเนี่ย
ทางด่วน ที่มีรถติดเช่นเดียวกับทางด่วนในกรุงเทพ
โดนบอมสบาย
กรุงเทพมหานคร
เพราะมันรู้อยู่ตำแหน่งอยู่ตรงไหนหมดไง
แต่ background ของเราไม่ใช่กรุงเทพนะครับ
ครับผม
ท่านดูดีๆนะครับ
ถูกไหม
เมื่อหลวงตา
อันนี้คือ
ตอนนี้
คะอย่างประเทศไทยเนี่ยเจ้าค่ะ
เมืองฟุกุโอกะในประเทศญี่ปุ่น
เออ
จริงๆแล้ว
นะครับอันนี้
ครับเป็นเมือง
Google Earth เนี่ย
เป็นเมืองท่า
เขาไม่
ที่ใหญ่มากเนาะ
อนุญาตแล้วเขาจะมีคำเขาเรียกว่า
ครับ ขนาดใหญ่มาก
อืม
ญี่ปุ่นไม่ใช่เล่นๆนะครับ
ไม่ทราบในทางเทคนิคนะคะแต่จะมีคนที่เขารู้เรื่องเนี่ย
ตึกรามบ้านช่องเต็มไปหมดแล้วครับ
แล้วตอนนี้
เขาจะบอกว่า
เราก็กำลังเดินทาง
Google Earth มันดีตรงว่ามันจะไม่เห็น
อ่า
แต่บ้านเราเนี่ย
ภูเขาที่ท่านเห็นอยู่นั้นเนี่ย
สมมติเราอยากได้อะไรในเมืองไทยตอนนี้เนี่ย
เต็มไปด้วยต้นสนนะ
สมัยก่อนเนี่ยมันจะยากมากเวลาที่เราอยากได้แบบพวก ที่เขาเรียกอะไรโทโปเวลาเป็น
เราเดินทาง
พื้นที่ดินอะไร
จะไปสนามบินเพื่อที่จะกลับกรุงเทพมหานครนะครับ
รู้จาก Google Earth เนี่ยสามารถจะทำได้ออกมาอย่างน้อยเกือบ 80%
ตอนนี้เรากำลังสนทนากันถึงว่า
เห็นมันรู้ จุดด้วยเลย รู้ตำแหน่งเลย
บน
ทำไม
Google Earth
รถคันนี้ถึงมีระบบนำร่อง
เพราะว่าเมืองไทยมันไม่มี นั่นน่ะ
เนี่ย
คนไทยเนี่ยแบบ
GPS นะครับ
เครื่องบินนี่ก็ขึ้นได้นะ
ว่าเราเสียเอกราชไปแล้วอ่ะในเชิงของเอกราชในแง่ของ
ตลอดเวลา
ตอนที่ทำเนียบเนี่ยนะ ไอ้ความลับของรัฐบาลหายหมดเลยนะ
อะไร
ก็คนทำเนียบอ่ะ
เอาที่ยึดไว้
ในซีดีไลท์อ่ะในคอมพิวเตอร์มันมี
อ๋อฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์หายหมดเลย
มันดึงไปหมดเลย
ความลับของรัฐบาลนี่หมดเกลี้ยงเลยนะ เออ